เข้าเราคิดว่ามันจะดูดแต่มันไม่รู้หรอกถ้าวันนั้นเราเปิดเข้าไปมันจะได้ดูดเงินเราแค่19,000เท่านั้นเอง <laughs> เพราะว่า
อ๋อในบัญชีมีแค่นี้
มีอยู่แค่นั้นจริงๆแล้วแม่ก็แบบว่า ก็โชคดีนะจะกี่บาทก็แล้วแต่เราก็ไม่อยากเสียเหลี่ยมแล้วก็ฝากนิดนึงนะคะตอนนี้มันมีเว็บพนันเยอะแยะมากที่เอารูปแม่รูปศิลปินรูปใครเยอะแยะไปหมดนะอยากบอกทุกคนนะเพราะว่าหลายคนที่ไปซื้อหรือไปเล่นเกมหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วพอได้เงิน
อืม ค่ะ เออ
แล้วเขาไม่จ่าย แต่ตอนซื้อไม่ได้ถามแม่นะแต่พอถูกโกงแล้วมันด่าเราไม่อยากให้ทุกคนตกเป็นเหยื่อนะคะไม่มีนะคะทุกคนค่ะไม่มีนะเพราะฉะนั้นเวลาซื้ออย่าไปเชื่อ
อืม เออ อืม
ซื้อของรัฐบาลนั่นแหละดีที่สุด
เออ
นะ
แสดงว่าแม่โดนมาตลอดเลยสิโดนมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ก็โดนก็มีช่วงหลังๆเนี่ยช่วงมีเหตุการณ์ปะทะนี่มิจฉาชีพมันหายนะ
เคยโดนไหมแม่
แม่ไม่เคยโดนเลยจ้ะ
เคย ไม่เคยเลยอืม
เพราะว่าบอกแม่ไม่โลภ แม่ไม่เคยโลภไม่เคยอยากได้อะไร
อ๋อ
เขาโทรมาบอกว่ามีคน เหมือนกับแบบว่า เล่นโน่นเล่นนี่ไหมบอกอ๋อไม่เอาค่ะรวยแล้ว
เออ
แต่ยุคนั้นมันเหมือนกับ มันมีจริงๆอะ
อืม
ว่าการที่จะเป็นนักร้องอาจจะต้องถูก ต้องแลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุคนี้น่าจะไม่แล้วล่ะเพราะว่าเขามีความอิสระ
อืม ไม่รู้เนาะ มันมีโซเชียลมีอะไรที่มันสามารถฟ้องได้อืม
<coughs> อิสระ หลายอย่างใช่ใช่ ถ้าไม่รักคือ
ไม่ได้
ไปมีอะไรกับใครไม่ได้
เออ
ถ้าไม่รักแล้วมีไม่ได้จริงๆนะ
เออ แม่ฝากถึงเด็กๆได้ไหมเพราะเดี๋ยวนี้แบบบางคนอยากเป็นนักร้องอยากเป็นดาราเป็นศิลปินเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆเราสามารถที่จะ มันอยู่ที่ตรงนี้เรานะว่าเราอยากไปแบบสง่างามไหม
ขอย้อนกลับไปเหตุการณ์โอนโดนเงินโอนเข้ามา
โอ้
บัญชี
มิจฉาชีพใช่ไหม
มิจฉาชีพ
เออ
โอ้โหแบบตอนแรกก็ตกใจนะแต่ว่า เราก็รู้เนาะว่าเราไม่ได้มีนัดใครโอนเงินมาให้เราตั้ง12 ล้านอะไรเงี้ย
โอ้
คือต้องบอกว่าอย่างนี้นะ มันเป็นแบบโทรศัพท์แม่ใช่ไหมโทรศัพท์แม่
ฮะ
แล้วแม่เหมือนแม่ล็อกหน้าจอไว้แต่มันจะมีข้อความขึ้นมาเห็นลางๆเวลามีข้อความเข้ามาเนาะ
อืม
เวลาปิดเสียงไว้ มันจะขึ้นมาว่าเอ้ยมีเงินโอนขึ้นมา เราเห็นตอนแรกตอนแรก5 ล้านที่2 5 ล้านแล้วที่ ทั้งหมดมันสามครั้งอะรวมแล้ว12 ล้านกว่า
อืม
เราก็เอ๊ะตกกระจาย แต่ว่าเราไม่เปิด ถ้าสมมุติว่า ในช่วงที่เราเห็นข้อความอะมันจะมีเบอร์หนึ่งที่โทรเข้ามาหาเราเบอร์นั้นอะซ้ำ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 เหมือนกับมันเหมือนกับว่าถ้าเราตกใจแล้วเราเปิดเข้าไปดูในแอ
ค่ะ
ปของเราอะ ในแอปแบงก์ของเราอะนะช่วงนั้นมันอาจจะมี trick อะไรที่มันดูดเงินเราได้เราคิดนะแต่ว่าแม่เนี่ยไม่ได้ดูไม่ได้เปิดเข้าไปดูแม่ก็คิดแล้วล่ะมันเป็นมิจฉาชีพเพราะว่าเราไม่ได้มีนัดหรือมีใครจะโอนเงินมาให้เราเรารู้อยู่แล้ว
อืม
เป็นข้อความเลยลูกแต่ว่าก็เลยจะกดดูอ้าวมันเป็นข้อความมันลอยอยู่หน้าโทรศัพท์เราแม่จะกดเข้าไปดูข้อ message อะใน message อะ
อืม
แต่มันไม่เห็น
เออ
แต่พอปิดเครื่องปิดหน้าจอปุ๊บมันจะลอยขึ้นมา
อ่าเป็นเหมือนแจ้งเตือน
ซึ่ง มันจะลอยขึ้นมาให้เห็นว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีแล้วก็จะมีข้อความว่ามีคนโอนเงินมาผิดบัญชีหรือเปล่าคะ
อ่า
หรือเปล่าครับ ซึ่งเราก็จะกดเข้าไปดูมันเพราะมันโชว์ว่าเป็น message ใช่ไหม
อ่า
กดเข้าไปดูใน message ในข้อความ มันไม่มีหมายถึงมันไม่มีข้อความเข้ามาเลยเราก็เลยอ๋อรู้แล้ว
อืม ว่ามิจฉาชีพ
มันเป็น ใช่มันเป็นมิจฉาชีพ ทีนี้แม่ก็เลย อัดคลิปนั่นแหละแม่ก็อัดคลิปเพราะแม่รู้แล้วว่ามันเป็นมิจฉาชีพแต่แม่ตอนนั้นแม่ไม่กดเข้าไปในบัญชีแม่นะเพราะด้วยความที่เรามีสติแล้วก็เราไม่ได้โลภอะไรเงี้ยเราก็อยู่เฉยๆรอก่อนเพราะว่าไอ้คนที่โทรโทรโทรมันเหมือนแบบกะว่าโทรมาลองกดเข้าไปดูซิโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยช่วงที่เรากดเข้าเราคิดว่ามันจะดูดแต่มันไม่รู้หรอกถ้าวันนั้นเราเปิดเข้าไปมันจะได้ดูดเงินเราแค่19,000เท่านั้นเอง
เออ
พอในบัญชีแค่นี้
<laughs> เพราะว่ามีอยู่แค่นั้นจริงๆแล้วแม่ก็แบบว่า ก็โชคดีนะจะกี่บาทก็แล้วแต่เราก็ไม่อยากเสียเหลี่ยมแล้วก็ฝากนิดนึงนะคะตอนนี้มันมีเว็บพนันเยอะแยะมากที่เอารูปแม่รูปศิลปินรูปใครเยอะแยะไปหมดนะอยากบอกทุกคนนะเพราะว่าหลายคนที่ไปซื้อหรือไปเล่นเกมหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วพอได้เงิน
อืม ค่ะ เออ
แล้วเขาไม่จ่าย แต่ตอนซื้อไม่ได้ถามแม่นะแต่พอถูกโกงแล้วมันด่าเรา
อืม เออ
ส่งข้อความมาด่าบางคนก็โทรมาด่าบอกว่าโกงเขาโกงพี่โกงน้องอะไรอย่างเงี้ยอยากบอกว่าพวกนั้นคือ ต้องย้อนไปว่าก่อนหน้านี้ เราเคยเป็นพรีเซนเตอร์ของลอตเตอรี่พลัสถูกไหม
อ่าฮะ
ซึ่งมันจะมีคลิปที่อยู่ในโซเชียลต่างๆพวกนี้เขาจะดูดเอาตอนที่เราไปโปรโมทให้เขาที่เขา
เออเออ
ตอนเขาไลฟ์สดอะที่คนถูกรางวัลอะเงินก็เป็นปึ้ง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 เราก็จะวิ่ง
ค่ะค่ะ เออ เออ
กอดเงินกอดอะไรอะซึ่งบางทีเขาก็ใช้ AI ทำเสียงแม่เป็นเสียงโคราชด้วยไทยด้วยแล้วก็เสียงคือก็ต้องฟังรู้ว่าเนาะว่าแต่บางทีคนแก่คนเฒ่าไง
อืม อ่า
ต้องอย่าไปเชื่อนะเพราะสูไม่มีทางไปขายหรือไปเล่นเกมที่มันเป็นพนันอย่างนั้นแน่นอน
อืม
นะครับ ไม่อยากให้ทุกคนตกเป็นเหยื่อนะคะไม่มีนะคะทุกคนค่ะไม่มีนะเพราะฉะนั้นเวลาซื้ออย่าไปเชื่อ
เออ อืม
ซื้อของรัฐบาลนั่นแหละดีที่สุด
เออ
นะ
แสดงว่าแม่โดนมาตลอดเลยสิโดนมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ก็โดนก็มีช่วงหลังๆเนี่ยช่วงมีเหตุการณ์ปะทะนี่มิจฉาชีพมันหายนะ มันหายไป
เออ
ไม่ได้ไปแจ้งจ้ะว่าจะไปอยู่นะแต่แคปทุกอย่างไปแล้ว
อืม
แต่ยังไม่ได้ไปแจ้งความจ้ะ
แต่เราก็ไม่ได้รับความเสียหายในเรื่องของเงินในบัญชีอะไรนะแม่เนาะ
ไม่ลูกไม่ได้เจอ มันไม่มีเงินเข้ามาจริงๆแล้วก็เรารู้ทันเรามีสติพอที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของเขาแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าถ้าคนอื่นโดนแบบนี้อาจจะกดเข้าไปในหรือรับสายแล้วก็กดเข้าไป
อืม อืม อ่า
ใน
ในลิงก์อะไรต่างๆอืม
ในแอปธนาคารน่ะ มันแน่นอนเพราะถ้าลักษณะมันส่งเงินว่าโอนมาผิดแบบเนี้ย
ค่ะ
มันจะต้องโทรมาว่าโอนทางเราโอนเงินผิดคุณกดเข้าไปดูหน่อยสิแน่นอน โอนกลับคืนเราหน่อยโน่นนี่นั่นเพราะข้อความมันโชว์อยู่ใช่ไหม
เออ อืม
แต่มันโชว์เฉพาะหน้าโทรศัพท์นะก็แปลกว่ามันใช้วิธีไหนก็ไม่รู้
อืม
แต่ใน message ไม่มี
อืม
ในไลน์เราดูก็ไม่มีแต่พอปิดเครื่องล็อกหน้าจอปุ๊บพอไฟขึ้นมันก็จะขึ้นโชว์มาเหมือนเดิมเงี้ย
ค่ะ เออ แล้วมันเคยมีประสบการณ์ขนาดที่เราเคยโดนไหมแม่
แม่ไม่เคยโดนเลยจ้ะ
เคย ไม่เคยเลยอืม
เพราะว่าบอกแม่ไม่โลภ แม่ไม่เคยโลภไม่เคยอยากได้อะไร
อ๋อ
เขาโทรมาบอกว่ามีคน เหมือนกับแบบว่า เล่นโน่นเล่นนี่ไหมบอกอ๋อไม่เอาค่ะรวยแล้ว เราพูดอย่างเงี้ย
เออ
บอกหรือบางทีก็มีโทรมาสมัยที่มันฮิตๆนะโทรมาไม่ก็ด่ามันกลับอะไรเงี้ยพูดแบบด่าๆมันไปอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
เออ
ประมาณนั้น
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่แม่เคยแบบไปเล่าเหตุการณ์เมื่อก่อนตอนเข้าวงการใหม่ๆเออเกือบโด้นไปละ
โอ เกือบโดนไม่สวยแต่ก็เกือบ <laughs> ไม่แต่มันเป็นเรื่องตั้งแต่ตอนอายุ10
<laughs>
กว่า จบป.6 นั่นแหละ
โอ้ย
ใช่ใช่แต่ก็แบบ <coughs> ก็คือ ก็อย่างที่ในเรื่องที่เล่าไปนั่นแหละก็เหมือนแบบเราไปอยู่กับเขาแบบลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยู่กับเขาแบบลูกเสร็จแล้วก็ กินนอนอยู่กับเขากับเมียเขาอะไรเงี้ยไปไหนไปด้วยกันแต่ว่ามันก็เหมือนแบบเขาพยายามลวนลามเราหลายต่อหลายครั้ง
อืม
หลายต่อหลายครั้งซึ่งเราก็แบบ เราก็แบบ ถีบเราก็ถีบ
โอ้สู้เลย
ผลักเราก็ผลัก ก็หยุดแค่นั้นหยุดวันหลังก็เริ่มใหม่อยู่งั้น
อ๋อ
ซึ่งเราเนี่ยเหมือนเราตกเรามาอยู่กับเขาแล้วเหมือนเราก็ ไปไหนไม่ถูกตอนนั้นเด็กจริงๆลูก
อ่า
กลับโคราชก็ไม่ถูกกลับบ้านพี่สาวที่มินบุรีก็ไม่ถูกเหมือนจำยอมต้องอยู่กับเขาอะ
อืม
ก็อยู่ไป อยู่ได้ประมาณแค่3 เดือน
อ่า
ตอนนั้นก็ซ้อมเต้นด้วย หลายๆอย่าง ค่ะ
อืม
<coughs> ใช่
อืม
แต่ยุคนั้นมันเหมือนกับ มันมีจริงๆอะ
อืม
ว่าการที่จะเป็นนักร้องอาจจะต้องถูก ต้องแลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุคนี้น่าจะไม่แล้วล่ะเพราะว่าเขามีความอิสระ
อืม ไม่มีเนาะ มันมีโซเชียลมีอะไรที่มันสามารถฟ้องได้อืม
<coughs> อิสระ หลายอย่างใช่ใช่แต่ถ้าสมัครใจก็อีกเรื่องแต่แม่
อ่า
คือแม่ไม่เลือกแบบนั้นอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการแลกเหมือนแม่เป็นคนที่คือเห็นแบบเนี้ย ถ้าไม่รักคือ
ไม่ได้
ไปมีอะไรกับใครไม่ได้
เออ
ถ้าไม่รักแล้วมีไม่ได้จริงๆนะ
เออ แม่ฝากถึงเด็กๆได้ไหมเพราะเดี๋ยวนี้แบบบางคนอยากเป็นนักร้องอยากเป็นดาราเป็นศิลปินเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเราสามารถที่จะ มันอยู่ที่ตรงนี้เรานะว่าเราอยากไปแบบสง่างามไหม
อ่า
อยากมีศักดิ์ศรีไหมถึงเราจะเป็นผู้หญิงเราก็ต้องมีศักดิ์ศรี
อืม
ในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า แต่บางคนเขาก็แล้วแต่เนาะอันนี้แล้วแต่ในมุมของเราเราคิดว่า
ค่ะ
จะทำอะไรก็ได้นะแต่ว่าศักดิ์ศรีเราต้องอยู่
เออ
ศักดิ์ศรีเราต้องมี วันหนึ่งเราเติบโตขึ้นมาเราจะภูมิใจ กับตัวเรามากๆอะ ว่าเราต้องผ่านอะไรมาบ้างแต่เราสู้มาความยากจน พวกอันตรายต่างๆที่มันเกิดขึ้น จากภัยของคนพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เจอจริงๆมันเจอมาตั้งแต่ตอนอายุ10 ขวบด้วยซ้ำตอนประกวดอยู่บ้านนอกอ่ะแบบเจอแบบจริงๆนะแต่แม่มันก็ไม่อยากจะเล่าไง
อืม อืม
แต่เราก็หลีกเลี่ยงมาจนได้เพราะว่าเราจุดยืนของเรามีไง เราทำงานเราต้องการแลกด้วยความสามารถเราไม่ได้การเอาตัวเรามาแลกหรือมึงจะมาบอกว่ายอมเดี๋ยวมึงสบายอย่างเงี้ยก็ไม่เอา
อืม อืม
ใช่ไหมถ้าเราคิดอย่างนั้น เราก็เอามานานแล้ว
อ่า
ใช่ไหมล่ะ ค่ะ
โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะแม่สุขอบคุณค่ะ
จ้าโอ้แม่ก็งงว่าจะคุยเรื่องอะไร
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ